เดี๋ยวมาดู Spanyid ดีกว่าครับ Spanyid ดีกว่า มันยึดตัวเล็กไปไหนอะ หาย
Spanyid หาไม่เจอครับ
ตัวเล็กไปไหนด้วย
รู้สึก Spanyid จะหายครับ
ตัวเล็กไปไหนไม่รู้อะพี่ตัวเล็กหายจริง
พี่ไม่รู้นะ พี่เห็นแต่ตัวสีขาวนะ นั่นแหละตัวเล็กสุดแล้วครับ
ใช่มีเล็กสุดตัวนี้สีชมพู ตัวนี้แล้วกันนะ
ลองครับลอง
ดึกดิกดึกดิกครับเดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวรู้เลย
เห็นรู้เลย
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ปลาตัวนี้
สึกเสียงลอกจะดังไปหน่อย
กัดไม่
จะสะดุ้งครับสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง เข้าคอครับ
คอครับผม อร่อยครับอร่อย
เหยื่อหายครับ ใช้กุ้งสดหรือเปล่า
นี่ครับกุ้งสดหางกุ้งสดครับ
วางมือนะ
ครับ
เต็มปากเต็มคำ
ปากเต็มคำครับผม Spanyid ครับ
เต็มเต็ม
เต็มคอเลยครับผม
โอเคนะครับเดี๋ยว
ครับผม
โพสเพื่อกระตุ้น น้องๆกันสักนิดหนึ่ง